สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่การเฉลยข้อสอบสอวน.เคมีปี หกสิบเอ็ด ครับ เป็นข้อสอบจริงที่นักเรียนสอบเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้เอง ฝากนักเรียนติดตามช่อง YouTube ของครูหน่อยนะครับ Chem Care หรือผ่านทาง Facebook Chem Care เพราะเคมีคือทุกสิ่ง จะมีเฉลยเกี่ยวกับข้อสอบ โอ เน็ต หรือเก้าวิชาสามัญข้อสอบแพทหรือว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับวิชาเคมีครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับวันนี้ถึงคิวของข้อที่สี่กันแล้ว ไปดูข้อสอบกันเลยครับ อ่าจากข้อสอบข้อที่สี่นะครับเขาบอกว่าธาตุ X อยู่ในคาบที่สองของตารางธาตุธาตุ Y มีจำนวนโปรตอนมากกว่าธาตุ X อยู่หกโปรตอน สิ่งที่เขาถามเลยนะครับ ข้อใด ถูกต้องที่สุดนะครับ ข้อใดถูกที่สุด โอเค แล้วก็มีกอไก่ขอไข่คอควายงองูมาให้นะครับ เขาพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะครับ เรามาเช็คดูทีละข้อ กอไก่พูดเกี่ยวกับเรื่องของคาบ <coughs> ขอไข่นะครับ พูดเกี่ยวกับ จำนวนอิเล็กตรอนนะครับ แล้วก็คอควายพูด อนุอนุภาคมูลฐานในนิวเคลียสนะครับ งองูพูดเกี่ยวกับ จำนวนอิเล็กตรอน ดังนั้นการที่เราจะทราบเกี่ยวกับคาบจำนวนอิเล็กตรอนนิวเคลียส ได้เนี่ยแสดงว่าเราต้องมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนถูกไหมครับ โอเค งั้นเรามาดูกันเลย <coughs> ซึ่งจากโจทย์ข้อนี้เนี่ย มันมีธาตุอยู่สองตัวถูกไหมครับ ก็คือธาตุ X อ่ากับธาตุ Z นะครับ แล้วเขาบอกว่าธาตุ X อยู่ในคาบที่สองของตารางธาตุ ดังนั้นเราต้องพยายามนึกตารางธาตุดูนะครับ ถ้าใครนึกไม่ออกครูก็ยกตัวอย่างมาให้ดูครับ ดูกันเลย อันนี้จะเป็นตัวอย่างของตารางธาตุนะครับ โดยคาบที่หนึ่งนี้ก็คืออยู่แถวบนสุดครับตรงนี้ นะครับ คาบที่หนึ่งนะครับ ส่วนคาบที่สองก็คือตรงนี้ครับ ปึ๊บ คาบที่สองคือตรงนี้นะ ที่ครูวงนะครับ งั้นเดี๋ยวให้นักเรียนสังเกตเฉพาะคาบที่สอง ของครูก่อนนะครับ ตรงนี้ครับ ปึ๊บ อ่า ปึ๊บ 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 ที่ครูวงนี่คือคาบที่สองหมดเลยนะครับ ดังนั้น ถ้าเราให้มันง่ายมากยิ่งขึ้นเนี่ย เราก็พยายามสมมุติธาตุตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ที่มันอยู่ในคาบที่สอง สมมุติว่าครูกำหนดว่าธาตุในคาบที่สองของครูเป็น B โบรอน ตัวนี้นะครับ เป็น B โบรอน งั้นเดี๋ยวเรามาเขียนกันเลยครับ อ่า ธาตุ X ของครูนะครับ เป็น B โบรอน B โบรอน แล้วมันมีเลขอะตอมหรือว่ายังไงบ้างนะครับ โบรอนนี้จะมีเลขอะตอมเท่ากับห้า แล้วก็ เลขมวลเท่ากับ เท่าไหร่เนี่ย สิบเอ็ด นะครับ โบรอน เลขมวลเท่ากับ สิบเอ็ด <coughs> แสดงว่า ห้า กับ สิบเอ็ด นะครับ ก็คือเป็นแบบนี้ครับ ห้า แล้วก็ สิบเอ็ด เห็นไหมครับ อันนี้คือเราสมมุติว่ามันเป็นโบรอนนะ สมมุติเอานะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าธาตุ X เนี่ยอยู่ในคาบที่สอง ซึ่งเป็นตัวไหนก็ได้ ส่วนธาตุ Z นะครับ เขาบอกว่ามีจำนวนโปรตอนมากกว่าธาตุ X อยู่ หก โปรตอน แน่นอนครับ นักเรียนสังเกตดูตอนเนี้ยธาตุ X มีจำนวนโปรตอนเท่ากับ ห้า ถ้าเขียนให้ง่ายๆนะครับ คือโปรตอนเท่ากับ ห้า นิวตรอน นิวตรอนเท่ากับ สิบเอ็ดลบห้า ถูกไหม ก็คือเท่ากับ หก อ่า แล้วก็อิเล็กตรอนนะครับ อิเล็กตรอนก็คือเท่ากับจำนวนโปรตอนก็คือเท่ากับ ห้า ดังนั้นถ้าเป็นธาตุ Z นะครับ ธาตุ Z ธาตุ Z เขาบอกว่ามีจำนวนโปรตอนมากกว่าธาตุ X อยู่ หก โปรตอน แสดงว่าธาตุ Z เนี่ยก็ ห้าบวกหก ก็เป็น สิบเอ็ด ถูกไหม อ่า แล้วธาตุตัว ที่ <coughs> มีจำนวนโปรตอนเท่ากับ สิบเอ็ด นี้คือตัวไหน ก็ไปดูในตารางธาตุครับ ซึ่งแน่นอนถ้าใครไม่ดู ก็ง่ายๆครับ มันก็คืออะไรเอง ถ้า ถ้าทุกคนจำได้นะครับ ก็คือโซเดียมถูกไหม อ่า มันคือโซเดียมตรงนี้ครับ สิบเอ็ด นะครับ โซเดียม มันก็คือ โซเดียม <coughs> ซึ่ง เลขมวลข้างบนนะครับ ก็คือ ยี่สิบสาม นั่นเอง ดังนั้นโปรตอนของโซเดียมเท่ากับ สิบเอ็ด นิวตรอนก็คือ ยี่สิบสาม ลบ สิบเอ็ด นะครับ ก็ได้เป็น สิบสอง แล้วก็อิเล็กตรอนเท่ากับ สิบเอ็ด เพราะว่าเท่ากับโปรตอน <coughs> ทีนี้เรามาไล่ดูคำถามหรือว่า choice ที่เขาบอกมานะครับ เขาบอกว่าธาตุ X และธาตุ Y อยู่ในคาบเดียวกันของตารางธาตุ กอไก่นี้ผิดแน่นอน เพราะว่าตอนเนี้ยโบรอนอะโบรอนอยู่ คาบไหนครับ โบรอนอยู่คาบสอง โซเดียมอยู่คาบสาม ถ้าไม่รู้ว่าอยู่คาบไหนนักเรียนก็มีการจัดเรียงอิเล็กตรอนได้เลย ก็คือของโบรอนนะครับ โบรอนก็คือจะเป็นเลขห้าใช่ไหม ก็เป็นสองกับสาม ส่วนโซเดียมสิบเอ็ดใช่ไหม ก็จะเป็นสอง แปด แล้วก็หนึ่ง จะสังเกตเห็นว่าโบรอนอยู่คาบ สอง นะครับ โบรอนอยู่ อ่ะ เขียนหน่อยว่า คาบสอง หมู่สาม คาบก็คือนี่คาบที่หนึ่ง คาบที่สองนะครับ หมู่ให้ดูตัวสุดท้ายนะครับ คาบสอง หมู่สาม ส่วนโซเดียมอ่ะ โซเดียมนี้ก็คืออยู่คาบ สาม ถูกไหมครับ หมู่หนึ่ง ถูกไหม คาบสาม หนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็อยู่คาบสาม แล้วก็หมู่หนึ่งก็คือตัวสุดท้าย ดังนั้นถ้าเขาบอกว่าอยู่ ในคาบเดียวกันนี่คือผิดนะครับต่อมาดูข้อที่สองครับเขาบอกว่าธาตุ Z มีจำนวนอิเล็กตรอนในระดับพลังงานที่สองมากกว่า หก อ่าเรามาดูกันนะครับธาตุ Z ธาตุ Z อยู่ตรงนี้ฟึบ อ่าเขาบอกมีจำนวนอิเล็กตรอนในระดับพลังงานที่สองก็อิเล็กตรอนในระดับพลังงานที่สองเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับแปดมากกว่าหกจริงไหมคำตอบคือ ถูกต้องนะครับมากกว่าหกเพราะว่าที่ได้เป็นเท่าไหร่ครับเป็นแปดถูกไหม นะครับที่จริงมันคือแปดนะครับดังนั้นข้อสองจึง ถูกต้องนะครับมากกว่าหกก็คือแปดนั่นเอง แล้วเรามาดูคอควายกับงองูนะครับว่ามันผิดตรงไหน เริ่มจากคอควายครับคอควายนี้เขาบอกว่าจำนวนอนุภาคมูลฐานในนิวเคลียสโอเค อนุภาคมูลฐานในนิวเคลียสก็คือโปรตอนบวกกับนิวตรอนถูกไหมครับโปรตอนบวกกับนิวตรอนซึ่งมันก็คือเลขมวลครับ <coughs> เขาบอกว่า อนุภาคมูลฐานในนิวเคลียสหรือว่าโปรตอนบวกนิวตรอนหรือว่าเลขมวลของธาตุ Z เนี่ยมากกว่าธาตุ X อยู่หก อ่าก็ของธาตุ Z เท่าไหร่ธาตุ Z เท่ากับยี่สิบสามธาตุ X เท่าไหร่เท่ากับสิบเอ็ดถูกไหม เอามาลบกันนี้มันมากกว่า <coughs> มากกว่าหกอนุภาคจริงไหมคำตอบคือไม่ใช่เพราะว่ายี่สิบสามลบสิบเอ็ดน่ะมันเท่ากับสิบสองถูกไหมครับดังนั้นคอควายจึงผิดนะครับไม่ใช่หกอนุภาคนะ ต่อมาครับงองูจำนวนอิเล็กตรอนในระดับพลังงานนอกสุดอ่าอิเล็กตรอนในระดับพลังงานนอกสุดของธาตุ X ไม่ใช่ธาตุ X ธาตุ Z ธาตุ Z อิเล็กตรอนในระดับพลังงานนอกสุดเท่ากับหนึ่งถูกไหมก็คือตรงนี้ หนึ่งถูกไหมครับแล้วก็มากกว่าธาตุ X ธาตุ X มีเท่าไหร่ธาตุ X มีอยู่สามนะครับแล้วหนึ่งมากกว่า สามเนี่ยหกอิเล็กตรอนจริงไหมคำตอบคือผิดนะครับดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อขอไข่นะครับนักเรียน โอเคหวังว่าจะเป็นความรู้ให้กับนักเรียนทุกคนได้นะครับข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับเกี่ยวกับการจัดเรียงอิเล็กตรอนเกี่ยวกับธาตุเกี่ยวกับ คาบเกี่ยวกับหมู่อะไรพวกนี้นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ